ฮะห้าแสนเลยเหรอพี่
ใช่น้องรถน้องเนี่ยอาการค่อนข้างจะหนักนะต้องเปลี่ยนอะไรทั้งหมดเลยเนี่ยราคาประมาณนี้แหละน้อง
แต่ว่ามันไม่แพงมาหน่อยพี่ตั้งห้าแสนอะ
เฮ้ยไม่แพงหรอกราคาอะไรอ่ะก็ประมาณนี้แหละ นี่รีบๆไปเซ็นเอกสารได้แล้วผมจะได้เอาไปซ่อม
เดี๋ยวนี่คุณเป็นใครเนี่ยมาตบผมทำไม
เมื่อกี้นายขับรถเฉี่ยวฉันจ่ายค่าเสียหายรถฉันแบบนี้นะ
รถอะไรของคุณ
ก็ รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นไงจ่ายมา
คุณจะบ้าเหรอผมไม่จ่ายหรอกเป็นมิจฉาชีพปะเนี่ย
โอ้คุณอย่างนี้ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เออขึ้นเลยขึ้นอะไรขึ้นอะไรโอ้ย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 เดี๋ยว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 
เอามานี่เลย มานี่เลย
เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ยคุณลากผมออกมาทำไม
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นายฟังนะนายอ่ะกำลังโดนพนักงานคนนั้นหลอกอยู่
ฮะ โดนหลอกเหรอ
ใช่นะสิเมื่อก่อนอ่ะฉันเคยทำงานที่นี่ อาการของรถนายเนี่ยแค่เปลี่ยนอะไรนิดหน่อยก็ได้แล้วแล้วอีกอย่างนะใช้เงินไม่ถึงห้าแสนด้วย
อืมร้ายนักนะ ขอบคุณมากเลยนะคุณ
ฉันไปนะ
อืม อืม โดนแน่
ยังไงเนี่ยสรุปจะซ่อมไหม
นี่พี่ถ้าพี่คิดจะหลอกเอาเงินจากผมเนี่ยพี่อย่าหวังเลย
อะไรหลอกเงินอะไรอะไรของน้องเนี่ย
ไอ้คนที่คิดราคาเกินจริงแบบนี้เนี่ยผมจะไปป่าวประกาศให้ทั่วเลยว่าพนักงานอย่างพี่เนี่ยมันแย่แค่ไหน พี่อยากจะดังปะล่ะ แล้วเลิกเลยนะไอ้นิสัยแบบนี้เนี่ย ไม่งั้นเนี่ยพี่โดนไล่ออกแน่ เอารถออกให้ผมด้วยผมร้องนอก
ขอโทษนะคะที่มาสายอ่ะพอดีชมติดธุระค่ะ
ไม่ต้องเลย รู้ไหมวันนี้วันอะไร
รู้ค่ะแม่
วันสำคัญขนาดนี้เธอยังมาสายอีกเหรอ ก็อย่างว่าแหละนะ คนบ้านนอกแบบเธออ่ะมันไม่มีการศึกษาไง มันเลยไม่รู้จักเวลาเวลา
ถูกต้องที่สุดครับแม่ วันนี้เป็นวันสำคัญ เพราะวันที่ฉันกับเธอจะเลิกกันเว้ย
อะไรอ่ะพี่ตู้ นี่ชมแค่มาสายเราถึงเลิกกันเลยเหรอ
ความจริงมันก็คือ วันนี้ฉันจะเลิกกับเธอ เพราะเธอมันจนไง เงินเดือนก็แค่สองหมื่นประกันสังคมก็ไม่มี ต่อไปอ่ะถ้าเธออยู่กับฉันอ่ะเธอก็มาเป็นภาระให้ฉันเปล่าๆอ่ะดิ ใช่ไหมครับแม่
ใช่ อย่างเธอเนี่ยนะ เอามาเป็นแม่บ้านก็คงพอละ อย่าฝันเลยว่าจะมาเป็นลูกสะใภ้ของฉันน่ะ ไม่มีวันหรอก
แต่ฐานะของชมอ่ะพวกแม่กับพี่ตู้ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ พอตอนแรกที่เราคบกันอ่ะชมก็บอกทุกอย่างไปหมดแล้วไง พี่ตู้ นี่เราคบกันมาตั้งสามปีแล้วนะทำไมพี่เพิ่งพูดเรื่องนี้อ่ะ
ก็ตอนนั้นฉันยังเด็กอยู่ไง จนกระทั่งอ่ะฉันได้พบกับ
ที่รัก
นี่ จู
ชมพู่ ฉันขอโทษด้วยนะ ที่ฉันน่ะ ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเธอ
จูเขาเป็นผู้หญิง perfect มากเลยนะ ทั้งสวยทั้งรวย การศึกษาก็ดี แล้วดูสภาพเธอดิ เธอจะเอาอะไรมาเทียบกับเขา จูนี่แหละเหมาะกับเป็นคู่ชีวิตฉันมากที่สุด เข้าใจไว้ด้วย
ที่รักคะงานมั่นของเราเนี่ย หนูขอแหวนเพชรเม็ดโตๆนะคะ
ได้เลยจ้า เออชมพู่ ไว้เธอมาเป็นพยานความรักของเราสองคนด้วยนะ
นี่เธอทำอะไร
คอยดูนะ สิ่งที่พวกเธอทำกับฉันเนี่ย มันจะกลับเข้าหาตัวเองสักวัน
เอ้ยเอ้ยขอโทษครับ เอา
นี่คุณเองเหรอ
คุณเองเหรอ ผมขอบคุณคุณมากเลยนะที่ตอนนั้นคุณช่วยผมไว้อะทำให้ผมได้ประหยัดค่าใช้จ่ายลดไปเยอะเลย เอาเป็นว่าถือเป็นการตอบแทนเนี่ยให้ผมเลี้ยงข้าวคุณได้ไหม
อืม ได้สิ ฉันก็กำลังอยากจะฉลองพอดีเลยอ่ะ
ฉลองอะไรเหรอ
ก็ฉลองที่ ฉันได้รู้จักท่าแท้ของชายโฉดแล้วหญิงชั่วในเวลาเดียวกันไง แบบเนี้ย นายคิดว่าฉันควรฉลองไหมล่ะ
นี่จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องทำตัวเข้มแข็งขนาดนั้นก็ได้นะ ถ้าคุณอยากจะร้องเนี่ยคุณก็ร้องออกมาเลย
ก็ ฉันอายคนอื่นเขาอ่ะ
อายอะไรเรา มีผมอยู่ทั้งคนน่ะไม่ต้องอายหรอก
จริงนะ
อืม
หนูทำแบบนี้กับฉันด้วย
ร้องไห้นะ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
คือผมเสียใจด้วยนะที่คุณต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้อะ ทางหนึ่งก็คนรัก ทางหนึ่งก็ครอบครัว ถ้ามันมาเกิดขึ้นกับผมเนี่ยผมคงไม่โอเคเหมือนกันอะ
อืม ฉันพลาดเองแหละ ที่ไว้ใจพวกเขามากเกินไปอ่ะ สุดท้ายอ่ะคนที่เจ็บก็คือฉันเอง
คุณอย่าไปคิดมากดิอย่างน้อยเนี่ยคุณก็ยังมีผมอยู่นะ เออคือผมหมายถึงว่าแบบมีผมเป็นเพื่อนอยู่ไง เออแล้วนี่คุณเอาไงต่ออะ
อืม ฉันคิดว่า
ว่า
ชมพู่ นี่เธอกล้ามาด้วยเหรอ
แล้วทำไมฉันต้องไม่กล้ามาด้วยอ่ะ ฉันก็ต้องมาเป็นพยานความรัก ให้กับพวกเธอไง
นี่ ชมพู่ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ เพราะว่าตอนนี้เธอเนี่ย มันก็แค่ผู้หญิงไร้ค่า ที่ไม่มีคนเอา
อย่าบีบบังคับ ให้ฉันต้องลงมือเธอในงานมั่น
นี่ อย่ามาก้าวร้าวในนี้นะ ใส่หัวไปซะ ก่อนที่ฉันเรียกตำรวจมาล่าคอเธอไป
ใช่ คนบ้านนอกอย่างแกน่ะฉันไม่เอาไปเป็นลูกสะใภ้ในครอบครัวฉันหรอก
ได้ ฉันไปก็ได้ แต่ก่อนที่ฉันจะไป ฉันมีของขวัญมาให้ด้วยนะ
พี่ตู้ นี่หมายความว่าไง
นี่เออ เออจูอาจจะเข้าใจผิดก็ นี่ แค่ตัดต่อคลิปใช่ไหม แล้วแกไปเอารูปมาจากไหนวะ
เอามาจากไหนอะมันไม่สำคัญหรอกนะ มันสำคัญตรงที่ว่า แก เอาแต่ได้
อีอีชมพู่
หยุด ไอ้ผู้ชายนี่มันทำร้ายผู้หญิงแบบคุณเนี่ยไม่แมนเลยนะครับ
เฮ้ย แล้วมึงเป็นใครวะ
ผมเป็นใครเนี่ยคุณไม่ต้องรู้หรอกแต่ผมจะบอกอะไรให้นะไอ้ผู้ชายที่มันมองผู้หญิงแต่ภายนอกหวังแต่เงินแบบคุณเนี่ย เขาเรียกว่าเกาะผู้หญิงกิน จำใส่กะโหลกไว้ด้วย ไปนะชม
นี่ โถ่เว้ย
มาเคลียร์เลยนะผู้หญิงคนนั้นคือใครพูดกันอยู่นี้เลยเขาใคร
จู จู จูบ้า
คุณโอเคนะ
อืม ฉันโอเคแล้ว ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยฉันนะ
ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมขอเป็นคนดูแลคุณเองนะ
คุณ หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่าทุกๆที่ที่มีคุณไปเนี่ยก็จะมีผมคอยอยู่เคียงข้างคุณตลอด แล้วผมก็จะไม่มีวันทิ้งคุณ